ท้องฟ้าและโลก โลกนี้ที่พระเจ้าสร้างขึ้นน้ำว่างเปล่าและในความมืดที่พี่อ่างกันน้ำเลือด พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไปบนผิวน้ำโลกหมายถึงโลกวัตถุแปลว่าเกินน้ำผิวน้ำอยู่เหนือเกินน้ำความมืดหมายถึงที่กักแก่เมืองคุก ผู้คนในคริสตจักรกล่าวว่าพระเจ้าได้หลังน้ำท่วมครั้งใหญ่ในเวลาที่โนอาห์จะพิพากษาโลก โลกถูกน้ำไหลยกเว้นคนและวัดบนนาวาพระพระองค์ทรงเทน้ำเหนือฟ้า นับแปลว่าถึงฟ้านั้นรวมถึงถึงฟ้าที่มองเห็นได้และอวกาศ น้ำเหนือฟ้าคืออะไร หมายถึงพื้นที่ทางวิญญาณในโลกนี้ไม่ใช่อาณาจักรของพระเจ้า กล่าวอีกนัยหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ ของพระวจนะแห่งชีวิตของพระเจ้า น้ำใต้หน้าตาเป็นสัญลักษณ์ของธรรมบัญญัติแต่น้ำเนินแท้คือน้ำแห่งชีวิตภายวิญญาณ ในร่างของผู้คนที่บังเกิดใหม่มีร่างวิญญาณลึกลับที่เชื่อมเติมติดกับ น้ำเนินท่า สร้างชื่อว่าจงเหนือฟ้ากับเพื่อหน่วยงานวางขึ้นเมื่อพระเจ้าสร้างความสว่างพระองค์ทรงเรียกว่าสว่างเร็วดังนั้นเมื่อไม่มีแสงก็กลายเป็นกลางคืนพระเจ้าได้ทรงสร้างดวงสร้างใหญ่ซึ่งดวงให้ดวงสว่างที่ใหญ่ กว่านั้นครึ่งกลางวันและให้ดวง ที่เล็กกว่า ครึ่งกลางคืนพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยเช่นกันร่างกายที่สว่างจะส่องแสงได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รับความสว่างที่พระเจ้าสร้างและพวกเขาจะได้รับความสว่างจาก ร่างกายที่สว่างอีกครั้งบนโลกนี้ พระเจ้าสร้างแผ่นดินผ่านน้ำซึ่งอยู่เหนือพื้นอากาศน้ำโคลน แผ่นดินถูกเปิดเผยพระเจ้าสร้างมนุษย์จากดินพืชและสัตว์ที่มีเมล็ด พระองค์ทรงสร้างสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สามารถอยู่ได้น้ำซึ่งอยู่เหนือพื้นอากาศก็เหนือน้ำโคลนพระเจ้าจึงครึ่งดินเพื่อสร้างโลกส่วนที่เหลือก็กลายเป็นน้ำทะเล พระเจ้าตรัสว่าจงให้น้ำที่อยู่ใต้ฟ้ารวบรวมเข้าอยู่แห่งเดียวกันและจงให้ที่แห้งปรากฏขึ้นก็เป็น ดังนั้นพระเจ้าทรงเรียกที่แห้งว่าแผ่นดินและที่น้ำรวมเข้าอยู่แห่งเดียวกันว่าทะเลพระเจ้าทรงเห็นว่าดี พระเจ้าตรัสว่า "จงให้น้ำอุดมบริบูรณ์ไปด้วยสัตว์ที่มีชีวิตว่ายไปมาและให้มีนกบินไปมาพ้นพื้นผ้ากันเหนือแผ่นดินโลก ทะเลมีน้ำซึ่งอยู่เหนือพื้นอากาศยกเว้นภาคพื้นดิน พระเจ้าสร้างสัตว์ทะเลต่างๆ หมายความว่าสิ่งมีชีวิตในโลกเป็นสิ่งมีชีวิตแต่เป็นวิญญาณที่ต้องตาย